ที่ผมเคยบอกว่า ลุงตู่ไม่ใช่นักธุรกิจไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่เถ้าแก่และจะไม่มีการคิดเรื่องกำไรขาดทุน
อืม
ตรงนี้ต่างหากที่ประชาชนเขาเข้าใจและเขาชอบตรงนี้ถ้าเป็นนักธุรกิจหรือพ่อค้าเวลาทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยจะคิดถึงกำไรและขาดทุน ตรงนั้นแต่ไม่ใช่มาคิดกับประชาชน
อืม
ตรงนั้นไม่ได้
ครับ
นะเงินภาษีของประชาชนต้องคืนกับประชาชน ตรงนั้นต่างหาก
แล้วพี่เจ๋งอ่ะจะลุยไปถึงขนาดไหนเนี่ย
ผมนี่ลุยไปก่อนเฮียหวังแล้ว
อ๋อ
นะผมลุยไปก่อนล่วงหน้าไปก่อนหลายสิบจังหวัดแล้ว จากการสัมภาษณ์เล็กจากการสัมผัส เวลาพรรค พรรคแลนด์สไลด์นะใช้คำว่าพรรคแลนด์สไลด์เนี่ย
เออ
เขาเอาคนจากหมู่บ้านจากตำบลออกไปไปเจอที่จังหวัด
ครับ
ก็เขาก็ไปกับขนคนไปเป็นคันรถคันรถ
อ่า
เอาจะจ่ายกันยังไงก็ไม่เกี่ยวนะ แต่ผมเนี่ยเข้าไปถึงบ้านเขา
ครับ
เข้าไปถึงหมู่บ้านเขาเข้าไปถึงตำบลเขาอันเนี้ยคือความอบอุ่นความความจริงใจและก็เป็นกันเอง
อืม
เขาจะบอกเราหมด
อืม
เพราะเราไปถึงบ้านแต่เนี่ยขนไปแล้วก็เย้ยวเย้ยวไปด่าลุงตู่ด่าลุงตู่ให้เขาเฮเขากลับมาเขาไม่ได้อะไร
อืม
แต่ผมเนี่ยเข้าไปถึงบ้านเขาเข้าไปถึงหมู่บ้านเขาก็จะมีคนเสื้อแดงกันแน่กันไหนผมว่าคนหยิบย้อย
อืม
คนแค่นี้เองผมต้องการแค่นี้ เวทีละพันสองพันพันสองพันห้าร้อยเจ็ดร้อยพันเราไม่ต้องการมาก
ครับ
แต่มันได้เหนืองานผมจะเล่าให้ฟังนะครับมีอยู่ที่หนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น
ครับ
อำเภอชนบทซึ่งเป็นพื้นที่เสียแดง
อืม
พอผมปราศัยเสร็จเลิกเสร็จปั๊บมีคนเสื้อแดงประมาณยี่สิบกว่าคนมาล้อมผม
อ่า
ผมก็ตกใจนึกว่าเขาจะเล่นงานผม เขามาถึงชี้หน้าผมเลย
อ่า
บอกว่า ฉันจะบอกคุณหลายรอบแล้ว
ครับ
ว่าอย่าไปอยู่กับมัน
อ้าว
มันโกหกมันหลอกลวงมันหลอกใช้ มันโกหกมันหลอกลวงมันหลอกใช้ มันทำร้ายคนเสื้อแดงมาโดยตลอด
เออ
ผมฉันอยากจะบอกคุณหลายรอบแล้ว ปรากฏผมก็ถามว่าที่คนที่คุณพูดเนี่ยมันหมายถึงใคร
เออ
ประยุทธ์ ไม่ใช่
เออ
หมายถึงพรรคเพื่อไทยเขาว่างั้นเลย
อ่า
เขาบอกว่า อย่าไปอยู่
เออ
เขาหลอกใช้คนเสื้อแดงมาโดยตลอด เขาไม่มีความจริงใจอย่าไปอยู่กับมันอยากจะบอกหลายรอบแล้วนี่คือชาวบ้านมาด่าผม
เออ อืม
ว่าอย่าไปอยู่กับฝั่งนั้นมาอยู่กับลุงตัวถูกแล้ว
<laughs> นี่พี่เจ๋งพูดอย่างนี้นี่ทัวร์ลงไหมนี่ทัวร์ลงไหม
นี่
ทัวร์ลงนะนี่
ไม่เป็นไร
เออลงลงลงในเพจผมเลยนะนี่
เน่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 
เอาดิ
ช่วยลงเยอะๆหน่อย ช่วยลงเยอะๆหน่อย นะ คนเสื้อแดงจะได้หูตาสว่าง
เออ
หลังจากไปพบเนี่ย ผมจะบอกให้นะครับ เวลา เวลาคนเสื้อแดงที่ออกจากพรรคเพื่อไทยไป ทรยศ
อ่า
เนรคุณ
อ่า
ขายอุดมการณ์
อ่า
แล้วที่พวกที่อยู่ฝ่ายไอ้ไอ้ไอ้เผด็จกงเผด็จการที่ที่พวกคุณด่าเคยด่าเขาเนี่ยย้ายมาอยู่เต็มพรรคเนี่ยผสมพันธุ์กันเละเทะหมดเนี่ย ทำไมคุณไม่ด่า
เอาก็มาช่วยกันสร้างเจดีย์มาอยู่กับประชาธิปไตยไง
เจดีกับบ้าอะไรเราเจดีอะไร เขามาเอาผลประโยชน์
เออ
ที่หมดผลประโยชน์เขาก็ไปอยู่พรรคที่มีผลประโยชน์ใช่ป่ะ
อ่า
เขาไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ
อ่า
อยู่ภูมิใจไทย
อ่า
เพราะเขาเป็นรัฐบาล
อืม
มันมีผลประโยชน์ไง
อ่า
ตอนนี้พวกนั้นกำลังจะหมดผลประโยชน์เขาก็มาอยู่ โดยคาดว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะจะแลนสไลด์เขาก็เลยมาอยู่เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ต่อไป แล้วแล้วทำไมคุณไม่ด่า
เอากับเนื้อกับตัวแล้วไงจากจากอยู่กับลุงก็มาอยู่กับโทนี่ไง
ครับ โอ้ ก็คนแสดงมันบอกผมนี่ไงพวกอย่างโง่
<laughs>
ข้างบนแล้วเขากินไวน์กันข้างล่างด่ากันเกือบตาย
อืม
ข้างล่างนี่ด่ากันเกือบตายผมเจอ นกหวีดเจอพันธมิตร
อืม อืม
ด่ากันฝ่ายนู้นเจอเราเขาด่ากันแต่หารู้ไหมข้างบนเขากินไวน์กันเขากินหูฉลามกัน
อืม
ข้างล่างเนี่ยคนแสดงจะไม่เป็นหมาล่าเนื้อให้ใครอีกต่อไป ผมเลยชวนพี่น้องว่า คนแสดงเนี่ยนะอย่าเป็นหมาล่าเนื้อให้เขา เวลาเขาจะกิน
อืม
เนื้อ ก็ให้หมาล่าเนื้อมีคนบอกว่าคนแสดงไม่ใช่หมาเป็นเสือ
ครับ อืม
ผมเปรียบเทียบว่าหมาเนี่ยมันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ
อ่า
ไอ้บางคนเนี่ยโง่ๆที่อยู่ต่างประเทศบางคนเนี่ยบอกว่า อย่าเปรียบคนแสดงเหมือนหมา คนแสดงเหมือนเสือคำว่าหมาในที่นี้คือชาวบ้านร้านช่องเวลาเขาเลี้ยงหมาไว้เนี่ยหมาหมามันซื่อสัตย์
เออ ครับ
เวลาจะกินเนื้อก็ตบมือทีหมาก็ไปล่าเนื้อล่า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 บาดเจ็บไปเลยอะไรพอได้เนื้อเสร็จเขาแบ่งกินกันบนบ้านหมาก็นั่งหอบแหกแหกแหก
อืม อืม
แล้วก็ทาแผลตัวเองเลียแผลเงี้ย เสร็จแล้วค่อยเคยดูดำดูดีกับหมาล่าเนื้อตัวนี้ไหมถึงเวลาพับพอเนื้อหมดตอนนี้จะล่าอีกแล้วกำลังจะล่าอีกแล้วตบมือแล้ว หมาก็ออกล่าอีก ผมจะไม่เป็นหมาล่าเนื้อให้ใคร อย่าหวังเนาะ เราจะไม่เป็นหมาล่าเนื้อให้ใครอีก ใครจะเป็นหมาล่าเนื้อก็เชิญ
ครับ
แต่ผมจะไม่เป็นหมาล่าเนื้อให้ใคร ทัวร์มันลงเยอะๆชอบ